คนวันอาทิตย์นะฮะได้ไพ่ The Moon และไพ่หนึ่งเหรียญ นะครับ ดังนั้นในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นั้นจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจ หลังจากนั้นพอหลังเที่ยงเป็นต้นไป ก็จะมี เหตุดีๆเรื่องดีๆข่าวดีๆปลอบใจโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ ถือว่าเป็นวันที่มีโชคสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับคุณอาจจะไม่สบายใจแต่พอหลังจากเที่ยงวันไปแล้วในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักก็จะเริ่มคลี่คลายสบายอกสบายใจมากขึ้น การเสี่ยงโชคในวันรุ่งขึ้นถือว่ามีครับ มีโอกาสมากที่คนวันอาทิตย์จะได้โชค ทางการเงินอาจจะเป็นโชคจากหวยจากคนรักหรือแม้กระทั่งจาก งานฟุกๆเข้ามา ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์คือเลข 1 8 และ 2 ครับ 1 8 และ 2 ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับใครที่ไม่สบายนะฮะมีดวงจะไปหาหมอนะวันอาทิตย์นะครับให้เลือกหลังให้นัดหมอบ่ายๆไปแล้วถึงจะดีขึ้นครับถึงจะเป็นโอกาสดีของคุณในเรื่องของการรักษาครับ ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์นะครับในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ระวังมากๆเลยในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหลัง กระดูก เส้นเอ็น และการดื่มกินโดยเฉพาะอาหารเป็นพิษนะครับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ในช่วงของการทำงานต้องบอกว่าไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นักมีเรื่องไม่สบายใจมีแรงกดดันในเรื่องของหน้าที่การงาน นะฮะจะไม่ค่อยสบายระวังไมเกรนด้วยระวังไมเกรนนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีได้ข่าวไม่ค่อยดีกับเรื่องของหน้าที่การงานและเรื่องของญาติผู้ใหญ่การเจ็บการป่วยหลายท่าน ได้กล่าวการสูญเสียอาจจะต้องไปงานศพนะครับ ความรัก เปราะบาง คนรักอาจจะมีการเถียงและทะเลาะกันได้ครับ เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์คือเลข 103 และก็สื่อนำโชคของคนวันจันทร์คืออายุคนตายนะครับ บอกไว้นิดนึงนะครับหลายท่านที่กำลังลุ้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการโยกย้าย หรือผู้ร่วมงานใหม่จะได้ข่าวในสัปดาห์หน้านี้ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ นะครับมีเรื่องต้องตัดสินใจและ จะต้องย้ายหรือมีเหตุที่ต้องย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนโยกย้ายครับ ต่อไปคุณผู้ชมที่เกิดในวันอังคารครับ คนวันอังคาร ในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะครับข่าวดีในเรื่องของ งานใหม่ งานเพิ่ม เป็นงานชั่วคราวนะจ๊ะเข้ามานะครับได้รับข่าวทางโทรศัพท์ในเรื่องของงานเข้ามานะครับอาจจะมีคนให้คุณไปทำงานไปช่วยงานนะครับ เป็นงานพิเศษแต่ไม่เด่นในเรื่องการลงทุนเช่น จะเปิดร้านค้าเปิดธุรกิจลงทุนค้าขายท่านที่เกิดในวันอังคารนั้นขอให้เลื่อนสัปดาห์นี้ไปก่อน ในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ นะครับ คนวันอังคารจะเจ็บเกี่ยวกับเรื่องของปวดท้องหัวเข่า นะครับปวดท้องเจ็บเข่าเจ็บขานะฮะระมัดระวังในเรื่องของการดื่มกินในเรื่องของกระเพาะอาหารทานอาหารให้ตรงเวลานะฮะ ให้ระมัดระวังให้มากการลงทุน การค้าการขายต่างๆนั้นขอให้ขยันขันแข็งและ ให้โปรโมทมากๆโปรโมทในเรื่องของการตลาดในเรื่องของโลกออนไลน์มากๆนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารไม่มีโชคเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเท่าไหร่นักแต่ถ้าเกิดว่ามีเลขที่คำนวณโดยวัดผลจากงวดที่ผ่านมาแล้วนำมาตั้งสูตรฐานคำนวณตามวิชาการของคุณนะก็พอได้อยู่พอมีลุ้นนะครับ เอาละฮะเลขที่ถูกโฉลกและเด่นสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารคือเลข 7 4 ครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นั้นมีข่าวดีจาก การค้าขายโดยเฉพาะการค้าขายต่างแดนนะครับการค้าขายแดนไกลการขายตรงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขายตรงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารนะครับการกู้เงินการยืมเงินการติดต่อการทำธุรกรรมเกี่ยวกับสถาบันการเงินล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะครับการค้าการขายมีกำไรคนที่เปิดร้านค้าก็จะได้กำไรค้าขายของยากให้เป็นของง่ายของออกง่ายมากสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะฮะถือว่าเป็นวันที่มีโชคลาภวาสนาบารมีหลายท่านได้มือถือใหม่ ได้แท็บเล็ตใหม่ นะครับหรือ ได้มีหน้ามีตาในสังคมมากขึ้นได้ข่าวดีในเรื่องของการงานเหมาะสำหรับการเร่งปิดยอดขาย นะฮะการเจรจาสรุปปิดจบงานรับมันนี่ดีมากๆสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับถือว่าวันรุ่งขึ้นเป็นวันลอตเตอรี่ออกเนี่ยพอเสี่ยงโชคได้เลขที่ถูกโฉลกสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธมีโอกาสมีโชคมากเลยคือ 3 และ 3 นะฮะระวังมีโอกาสตามเลขเบิ้ลสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขที่มาจากฐานคำนวณเช่นเดียวกับคนวันอังคารนะครับ 3 3 1 นะครับ มีโอกาสสูงมากติดติ่ง 6 ไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะ 6 นั้นเป็นดาวที่โคจรเข้ามาในช่วงเดือนนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัส คนวันพฤหัสนั้นเลขที่ผมหยิบได้นะครับไพ่ที่ผมหยิบได้คือไพ่สตาร์และก็ไพ่ราชาถือดาบนะครับวันจันทร์ที่ 29 กุมภาคนวันพฤหัสมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของหน้าที่การงาน มีไอเดียใหม่ๆ มีการวางแผนใหม่ๆในเรื่องของการงานขออภัยฮะได้ไพ่เดอะซันนะฮะเพราะฉะนั้นจะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงาน นะฮะอิทธิพลของไพ่เดอะซันส่งผลในเรื่องภูมิปัญญาของคนวันพฤหัส ทำให้ นะฮะมีโอกาสดีในเรื่องของการต่างประเทศมีโอกาสดีในเรื่องของชื่อเสียงมีโอกาสได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่คนมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีตำแหน่งจะได้เข้าพบปะพูดจาเจรจาติดต่องาน กับคนที่มีอำนาจคุณจะได้งานชิ้นนั้นนะฮะคุณเขาเรียกว่าเข้าตากรรมการนั่นเองนะครับและมีโอกาสที่จะเดินทางไกลด้วยครับถ้าคุณไม่เดินทางก็จะมีคนมาหามาวางงานวางเงินให้ตรงหน้าตักเลยโอกาสดีจากการเสี่ยงโชคในวันพฤหัสนั้นไม่เด่นเท่าไหร่นักนะครับแต่จะเด่นในเรื่องของการงาน การเงิน และก็ชีวิตรักในอนาคตนะครับจากวันนี้ไปถึงเดือนเมษายน นี่คือโชคชะตาวาสนาของคนวันพฤหัสครับ เลขที่ถูกโฉลกคือ 19 นะครับโอ้โห 19 นะฮะเด่นมากๆนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะมีอิทธิพลสูงมากสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสที่เกิดในปีมะโรงและเกิดในราศีเมษ นะครับดวงขึ้นครับนะฮะเพราะนั้นรีบเร่งทำอะไรอย่ามัวแต่คิดให้ลงมือทำนะฮะโอเคครับ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับคนวันศุกร์นะครับในวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นั้นดวงชะตานั้นค่อนข้างอ่อนนิดหนึ่งในเรื่องของสุขภาพครับ ต้องระวังอย่างยิ่งยวดในเรื่องของสุขภาพคิดมากโรครุมเร้าคิดมากโรคเรื้อรังคิดมากโรคภัยกำเริบครับ นะฮะไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่อิทธิพลของไพ่ แห่งความคิดนั้น ยิ่งสับสน ยิ่งเจ็บปวดใจยิ่งสับสนยิ่งหมดภูมิต้านทานคนวันศุกร์ต้องออกกำลังกายต้องเข้มแข็งนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาความรักไม่ดีเลยกำลังใจถดถอยนะครับมันเป็นแค่เพียงวันเดียวนะอย่าคิดมากนะมันเป็นเหตุการณ์ของวันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ต้องเข้มแข็งนะครับแล้วก็ คิดบวกไว้นะเป็นเรื่องธรรมดาที่มีการปลอบใจกันโลกสวยสักนิดหนึ่งนะครับสุขภาพร่างกายของคุณจะเริ่มดีขึ้นในวันถัดไปนะฮะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะขาดกำลังใจจากคนใกล้ชิดและคนที่เรารักแค่นั้นเอง ดวงชะตาเรื่องโชคชะตาวาสนาในการเสี่ยงโชคของคนวันศุกร์นั้นต้องบอกว่าไม่เด่นเท่าไหร่นักแต่ก็มีเลขที่ถูกโฉลกคือเลข4นะครับเลข3นะฮะและก็เลข7ครับ สื่อนำโชคของคนวันศุกร์มาจากความฝัน และพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์คนวันเสาร์นั้นโอ้โหได้ไพ่ โชคครับ นะครับคนวันเสาร์มีโชคนะฮะจัดบ้านที่อยู่ นะฮะให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยทำความสะอาดห้องน้ำ นะฮะเตาไฟ นะครับจะได้ไม่เกิดตัวขัดโชคนำดอกไม้นำแจกันถวายพระ ถวายน้ำพระจะก่อให้มันเกิดโชคลาภเพิ่มพูนสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ถือว่า วันจันทร์ที่ 29 กุมภาพันธ์เป็นวันที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์เลขนำโชคคือเลข 19 แล้วก็ 14 ครับ